จิว
อ้าวป้อง
คืนนี้ฉันนอนห้องเธอนะ
ฮะ เดี๋ยว ไปโดนอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
คนเมาฟันน่ะ
คนเมาฟันหรือผัวลูกค้าของเธอฟัน เดี๋ยว
อะไร
คืนนี้เธอนอนห้องฉันไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็
อ๋อ แฟนมานอนด้วยว่างั้น
เออดิ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันนอนโซฟาข้างนอก แล้วเดี๋ยวเอาหมอนอุดหูให้
นอนไม่ได้
ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวหมอนอุดหูให้เธออยากทำอะไรกับแฟนก็ทำไปสิ
เธอจะให้ฉันนอนทำอะไรกับแฟนบนเตียงทั้งๆที่แฟนก่อนนอนที่โซฟาเนี่ยนะ จะบ้าเหรอ
ฉันกับเธอก็เลิกกันตั้งนานแล้วนะ
ทำไมเธอไม่กลับไปนอนบ้านเธอวะ เหงาอีกแล้วล่ะสิ ถามก็ตอบดิ
ก็ฉันไม่อยากตอบ
ไม่ตอบแล้วว่าใช่
ก็ได้ ฉันไม่นอนห้องเธอก็ได้ เดี๋ยวฉันจะโทรหาไอ้ตุลให้มันเรียกลูกค้าให้ ฉันจะได้ไปนอนกับลูกค้า ดีเหมือนกัน มีเพื่อนนอนแถมยังได้เงินอีก
ใช้วิธีนี้ขู่ฉันอีกแล้วนะป้อง
ฉันไม่ได้ขู่ ฉันพูดจริง
ถามจริง เมื่อไหร่จะเลิกทำอย่างนี้สักทีป้อง ฐานะอย่างเธอไม่จำเป็นต้องทำงาน sideline เลยนะ ถ้าทำเพราะเหงาไม่อยากนอนคนเดียวอ่ะก็หัดรักใครสักคนดิ จะไปไหนป้อง
ไปนอนกับลูกค้า
มีแฟนหรือยังอะคะ ทานให้อร่อยนะคะ
แหมแกนี่จะเท่ไปไหนวะ สาวๆมองกันตาเป็นมันเลยนี่สรุปจะเป็นเพศไหนจ๊ะ
เพศไหนที่ตบปากแกได้ฉันก็เป็นเพศนั้นแหละ
อุ้ย ล้อเล่นนิดเดียวทำไมของขึ้น เอาเอสเปรสโซ่2ช็อตแล้วกัน
ปกติแกกับพาทิตย์เจอกันที่ไหนอะ และนี่เกิดอะไรขึ้นนะถึงตื่นเช้าขนาดเนี้ย
อย่าเรียกว่าตื่นเช้าเรียกว่ายังไม่ได้นอนดีกว่า ก็เพราะว่าฉันต้องดูแลลูกค้าแทนในป้องไง
หมายความว่าไง
ก็เมื่อคืนใช่ปะ ไอ้ป้องมันนัดรับลูกค้า แล้วพอถึงเวลามันก็หายหัวไปซะงั้น แล้วพอฉันโทรไปนะเว้ยมันบอกว่าติดธุระด่วน สุดท้ายเป็นไงก็ต้องเป็นฉันเนี่ยที่รับลูกค้าแทนมัน แล้วจะบอกอะไรให้นะเว้ยลูกค้ารายเนี้ย กัดมันมาจากไหนก็ไม่รู้โหเล่นฉันซะแบบฟ้าเหลืองอะอุ้ย เจ็บนะเว้ย โอ้
แล้วนี่ ป้องได้บอกป่าว่าธุระด่วนคืออะไร
ไม่รู้ว่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลป้องเมื่อกี้เสียงใครอะป้อง ฮัลโหล
เอาเฮ้ยอะไรวะ
เมื่อกี้ฉันว่าฉันได้ยินเสียงคนอยู่ในบ้านในป้อง
เฮ้ย ไม่น่าใช่มั้ง ไอ้ป้องมันไม่มีทางพาใครไปบ้านเว้ยถ้าไม่สนิทกับมันจริง ฉันว่าแกน่าจะได้ยินเสียงทีวีมากกว่า
เฮ้ย นัดใครเนี่ย
นัดคนรู้จักไว้อะ
นัดไว้เดี๋ยวเขาก็มาแทนที่แกจะช่วยฉันดูแลลูกค้า ลืมไปหรือเปล่าว่าร้านนี้ก็ร้านแกเหมือนกันอะ
รู้แล้วน่า อย่าเพิ่งบ่นได้ปะ
ปกติเนี่ยเวลาแกนัดใครแกจะมาสายเพราะไม่ใส่ใจแต่นี่แกมาก่อนแถมยังตั้งใจรออีก แสดงว่าคนที่แกนัดอะ ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ลูกค้าแต่มีอะไรมากกว่านั้น
จับผิดมากไปหรือเปล่าเนี่ยฮะหรือยังไงห่วงฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ห่วงแต่ห่วงแกเว้ย อาการแกน่าเป็นห่วงอะ ตอนคบกับฉันอะแกยังไม่ร้อนรนขนาดนี้เลย
ไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนที่นัดไว้เขายังไม่มา แล้วมันนานแล้วด้วย ฉันก็แค่เป็นห่วงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
แล้วคนที่แกนัดไว้เขาเป็นใครทำไมแกต้องห่วงขนาดนั้น
ทำไมเพิ่งมา
ฉันก็เดินมาเรื่อยๆ เธอรีบไปไหนหรอ ถ้าเธอรีบเนี่ยเธอไปก็ได้นะ เดี๋ยวฉันไปหาที่อยู่คนเดียวได้
แล้วพี่จะไปอยู่ที่ไหนคนเดียวทั้งคืน
เดี๋ยวนี้มันมีร้านเปิด 24 ชั่วโมงเยอะแยะไป
ทำเป็นเก่ง
เธอ
เดี๋ยวก็เมาเดือดร้อนให้ผมต้องกลับไปอุ้มอีก
คนนี้เหรอที่แกนัดไว้อะ
นี่พี่วิสาส่วนนี้จิวเป็นเพื่อนที่มหาลัยผม แล้วก็เป็นหุ้นส่วนร้านนี้ด้วยกันนะครับ
นี่ร้านเธอเหรอ
ดื่มอะไรก่อนไหมคะพี่
ไว้ก่อนดีกว่า พอดีพี่วิสาเขามีธุระต้องรีบไปอ่ะ ไปกันหน่อยพี่
ไปก่อนนะคะ
คุณตูน ฉันเลี้ยงกาแฟอารมณ์ดี
ขอร้อง แกช่วยไปทำหน้ามีความสุขที่อื่นได้ไหมวะ นี่แกเห็นไหมว่าแฟนเก่าแกนี่ฉันเครียดขนาดไหนเนี่ย วันนี้มันลากฉันไปเยี่ยมแม่มันยังไม่พอ มันยังมาบอกว่าลาออกไม่ทำงาน sideline แล้ว ไม่รับแขก ไม่รับไม่ลา ไม่มีสัญญาณอะไรบอกฉันก่อนดังนั้น อยู่ดีๆก็เลิกทำแล้วลูกค้าที่จองคิวมันยาวเหยียดอะจะให้ฉันเคลียร์ยังไงวะ
เรื่องนั้นฉันคิดว่ามนุษย์กะล่อนปลิ้นปล้อนอย่างแกหาทางเคลียร์ได้อยู่แล้ว
แกสองคนนี้มันเหมาะกันยังกับเกลือกับหัวแม่เท้าจริงๆเลยนะ คนหนึงก็เอาแต่สร้างเรื่องให้ฉันตามเคลียร์ อีกคนหนึงก็ไม่มีปอบเอาแต่ด่าซ้ำเติม นี่ฉันหลงเป็นเพื่อนกับพวกแกได้ยังไงวะ
ฉันสิต้องด่าแก เป็นเพื่อนยังไงอะถึงดึงเพื่อนไปทำงานแบบนั้น
อ้าวเฮ้ย นี่แกโทษฉันไม่ได้นะเว้ย แกก็รู้ว่าฉันไม่ได้ดึงไอ้ป้องเข้ามาวงการนี้ อยู่ดีๆไอ้ป้องมันก็มาขอทำงานนี้เอง ถามเหตุผลมันก็ไม่บอก ฉันก็เลยต้องตามใจเพื่อนดิวะ
ตามใจเพื่อนหรืออยากได้ค่าเอเย่นจากค่าตัวมันกันแน่
เฮ้ย ฉันไม่ได้เรียกร้องนะเว้ย ไอ้ป้องมันให้ฉันเอง แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนี่
แล้วนี่ป้องได้บอกหรือเปล่าว่าเลิกทำงาน sideline แล้ว ป้องคิดจะทำอะไร
เออดิ ตกใจอะดิ ตอนแรกที่ฉันได้ยินว่ามันจะกลับไปช่วยงานอาม่าที่อู่อะฉันยังแปลกใจอยู่เลยนะเว้ย เพราะว่าเท่าที่รู้มาที่มันไม่ยอมกลับไปดูแลอู่ให้อาม่า ก็เพราะว่ามันทะเลาะกับพ่อมันเรื่องใหญ่มาก
ก็น่าอยู่หรอกตอนนั้นอ่ะมันจับได้ว่าพ่อมันคิดราคาค่าซ่อมรถแพงเกินราคาจริงเป็นเท่าตัวเพราะพ่อมันต้องเอาเงินไปหมุน
เออ จริงด้วยว่ะ พ่อไอ้ป้องมันติดการพนันนี่หว่า โอ้โห สงสารอาม่านะที่มีลูกแบบเนี้ย
หรือเพราะป้องมันสงสารอาม่าเลยกลับไปช่วยดูแลที่บ้าน
สงสารอาม่าก็ส่วนหนึ่ง แต่ฉันว่า มันต้องมีเหตุผลอื่นด้วย
เหตุผลอะไรอีกวะ
พ่อไม่อยู่บ้านอีกแล้วเหรอครับ วันนี้ขอบใจนะจิว ที่มาคุยเป็นเพื่อนอาม่าจนดึกเลย เดี๋ยวฉันให้พี่ป๊อปขับไปส่งนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเรียกรถกลับเองได้
อย่าเลยดีกว่ามันดึกแล้ว ให้พี่ป๊อปไปส่งกันดีละ หรือยังไง แกจะโทรให้แฟนมารับไหมล่ะ
ฉันเลิกแล้ว
เลิกแล้ว ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เลิกมาเดือนกว่าแล้ว
ฉันไม่รู้เรื่องเลย
ไม่แปลกหรอก เพราะตอนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่แกใส่ใจอีกแล้ว
เข้าเรื่องพี่วิสายจนได้นะ แกจะถามเรื่องพี่เขาใช่ไหม
แล้วฉันควรถามไหมล่ะ เขาเป็นลูกค้าแกนะ
แล้วไงอ่ะ
ถามแบบนี้แปลว่าแกไม่แคร์เรื่องที่เขาเป็นลูกค้า แล้วถ้าฉันพูดว่า เขามีสามีอยู่แล้วแกแคร์ไหม
ก็แล้วไงอ่ะ
ไอ้ป้อง แกกำลังแย่งเมียคนอื่นนะเว้ย แกไม่แคร์แต่ฉันไม่ยอม
ลืมอะไรไปแล้วเหรอจิว แกกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะเว้ย
แต่ฉันเป็นเพื่อนแกไง ฉันอาจไม่ใช่คนแรก ที่แกคิดถึงอย่างเมื่อก่อน แต่ฉันเป็นคนแรก ที่วิ่งไปหาแก ทุกครั้งที่แกไม่เหลือใคร จำได้ไหม
ฉันรู้นะเว้ยว่าแกเป็นห่วงไอ้ป้อง แต่แกก็รู้ว่าไอ้ป้องมันเป็นลูกธนู ถ้ามันพุ่งใครจะขวางมันได้
ฉันขอบใจแกมากนะ
ขอบใจเรื่องอะไรวะ
ขอบใจที่เตือนให้ฉันรู้ ว่าเรื่องนี้ควรเตือนใคร
คอยแอบดูนางเกดมันหนีไปกับผู้ชาย แล้วก็ต้องคอยแก้ตัวเวลาที่อาจารย์ถามถึงมันอ่ะ
หนูขอคุยกับพี่หน่อยได้ไหมคะ
น้องมีอะไรหรือเปล่าคะ ถึงต้องมาคุยกับพี่ตรงนี้
หนูไม่รู้ว่าป้องบอกพี่หรือยังว่าหนูเป็นใคร
ไม่ได้บอกค่ะ
หนูเป็นแฟนเก่าป้องค่ะ
แล้วน้องมาหาพี่มีอะไรเหรอคะ
หนูจะมาขอให้พี่เลิกยุ่งกับป้องได้ไหมคะ
พี่ว่าน้องอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เรื่องเมื่อวานน่ะที่น้องเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างที่น้องคิด พี่จะล้มป้องก็เลยเข้ามาช่วย
ถ้าพี่ไม่คิดอะไรก็ดีค่ะ แต่ถ้าพี่คิด หนูอยากเตือนให้พี่คิดถึงสามีของพี่เอาไว้ ได้ข่าวว่าสามีของพี่ ก็เป็นหมอที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
น้องคะ
ถ้าพี่ไม่เลิกยุ่งกับป้อง สามีพี่ไม่จบเรื่องนี้ง่ายๆแน่ ถึงเวลานั้น พี่จะไม่ได้ทำร้ายแค่ความรู้สึกของสามีพี่คนเดียว แต่พี่ยังทำร้ายอาม่าด้วย พี่น่าจะรู้นะคะ ว่าอาม่ารักป้องขนาดไหน และถ้าอาม่ารู้ ว่าป้องทำงานอะไรถึงมาเจอพี่ หนูมาเตือนพี่ดีนะคะ หวังว่าพี่จะเชื่อ มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วมาตั้งแต่กี่โมง
ตี 5
มาทำบ้าอะไรตั้งแต่ตี 5กินเหล้ามาเหรอ
เปล่า ฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาจากต่างจังหวัดอะ
เราไม่กลับไปนอนบ้านอะ
ไม่อยากอยู่คนเดียว
เป็นอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็แค่เหนื่อยอะ
ตั้งแต่ฉันคบแกมา แกไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ เพราะพยาบาลคนนั้นหรือเปล่า
เธอรู้ได้ไงว่าเขาเป็นพยาบาล
ไอ้ตุลบอกไง ไหนๆแกก็มาแล้วช่วยเอาเก้าอี้ลงจากโต๊ะด้วยนะ เช็ดกระจกหน้าร้านด้วย ช่วยทำตัวให้สมเป็นหุ้นส่วนร้านหน่อย เดี๋ยวฉันไปเปิดเครื่องชงกาแฟละ
ไอ้ตุลบอกอะไรเธออีก
แกจะถามทำไม
เพราะฉันไม่ชอบที่ไอ้ตุลมันเอาเรื่องลูกค้าของฉันไปบอกคนอื่นไง
ใช่ ฉันเป็นคนอื่น แต่ก็เป็นคนอื่นที่ห่วงแก
เธอจะห่วงอะไรวะ
ห่วงที่แกกำลังรักเมียชาวบ้านไง ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ได้รักแก เขาก็เหมือนลูกค้าคนอื่นที่มาหาแก
มาแล้วครับ
ค่ะ
ดูลากูนครับ
บราวนี่กับนมเย็นนะคะ
ครับ ข้าวเหนียวคุกกี้นะครับ
นมเย็นใส่วิปครีมนะ
แล้วเดี๋ยวกาแฟดำจะมานะครับ
ได้ค่ะ เป็นบราวนี่หนึ่งแล้วก็นมเย็นหนึ่งนะคะใส่วิปครีมสักครู่ค่ะ เฮ้ยป้องเดี๋ยวกาแฟฉันจัดการเอง ไปเอาราสเบอร์รี่ชีสพายให้โต๊ะ10หน่อย
โอเค
นะ เดี๋ยวท็อปปิ้งไม่ราดเหรอ
เออว่ะ ราดซอสเรียบร้อย
เดี๋ยวป้อง
อะไรอีกอะ
ไม่สัจจานเหรอ เลมอนเอามาหั่นไป เบอร์เหรอ จนได้นะ แกเนี่ยนะ เหมาะกับการนั่งจิบกาแฟเท่ๆอย่างเดียวจริงๆเลยอะ มาช่วยฉันแต่ฉันกลับรู้สึกว่าเหนื่อยขึ้น
พูดเกินไปแล้ว
งั้นตอบมาดิวันเนี้ยแกทำแก้วแตกไปกี่ใบละ
มานี่เลยมามัวแต่บ่นอยู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันติดเองก็ได้
เดี๋ยวก็ติดเองไม่ได้เอามาเอามาอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแต่ฉันก็ขอโทษ
แกล้งกันใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้แกล้ง ไม่ได้แกล้งเลย
ติดดีๆนี่แผลฉันอยู่ตรงนี้
ไหนไหน อยู่นิ่งๆจ้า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 ติดอยู่จ้า
อ่ะ
อุ้ย ไหนไหน ได้ไหม ไหม ทำตัวดีๆนะเท่าเดิม
ไม่ต้องพูดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หัวฉันแข็งผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย ไปเสิร์ฟลูกค้า กาแฟอยู่นู้น ยังไง นะ
นี่
โอ๊ย
ยุ่งใช่ไหม
โอ๊ยแกหัวฉันยุ่งหมดแล้ว
ยุ่งก็ดีแล้ว
บอก มีอะไรกันวะเอ้า ป้องจะไปไหนอะ
ขอโทษนะจิว ฉันอยู่ช่วยต่อที่ร้านไม่ได้แล้วฝากดูร้านด้วยนะ
เอ้า ป้องเดี๋ยวดิป้องเฮ้ย ป้องไปไหนอะ
เข้าไม่ได้นะคะ คุณเป็นญาติของคนไข้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ชื่อป้องกุลเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ตอนนี้เจ้าของรถคู่กรณีชำระเงินและรับยาอยู่ ส่วนคนไข้ทำแผลแล้วก็ออกไปแล้วค่ะ
ไอ้ป้องไปไหนของมันวะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
ฉันไม่เป็นไร
แกดูไม่โอเคเลยป้อง กลับไปหาหมอ ถ้าไม่ไหวก็นอนโรงพยาบาล
ไม่นอน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เป็นอะไร คุณปล่อย ฉันจะรีบไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิ แล้วแกจะไปไหนวะ
ฉันจะไปหาพี่วิสา
แกจะไปหาเขาทำไม
มันเรื่องของฉัน
ฉันไม่ให้ไป เขาอยู่กับผัวเขา แกจะไปยุ่งกับเขาทำไม
เธอไม่เข้าใจ อย่ามายุ่ง สน
คุณป้อง
อาม่าเป็นยังไงบ้าง
อาม่าพักอยู่ด้านในค่ะ
มาทำอะไรเนี่ย
อาม่าตกบันไดทำไมพ่อไม่พาอาม่าไปหาหมอ
นี่
พ่อใจเย็นค่ะ
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ ไอ้ลูกเวรร้อยวันพันปีไม่เคยมาเหยียบที่นี่เลยไม่มีที่ไปใช่ไหมล่ะ
พ่ออย่าคิดว่าทุกคนคิดเหมือนพ่อสิ ผมก็ไม่ได้อยากได้เหมือนกันนะ
โอ้โหปากดีปากดี
ป้องอย่า
อาม่า
มา ก็มาคอยให้ท้ายมันอยู่แบบนี้ไง
ตอนนี้อาม่าเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ย
เป็นห่วงอาม่านี่คะ ช่วงนี้อาม่าวูบบ่อยมากเลยนะคะ
นางสนฉันไม่ได้วูบ
วูบ
บอกว่าไม่ได้วูบจะไปไหนก็ไปเลยไม่งั้นแกนี่หัวแตกแน่ๆเลย
อาม่า อาม่าครับ ใจเย็นครับอาม่า สนมันแค่เป็นห่วง
จิว บอกความจริงอาม่ามาสิ
ป้องรถล้มจริงๆค่ะอาม่า จิวเพิ่งพาป้องมาจากโรงพยาบาลค่ะ งั้นป้องอยู่ดูแลอาม่านะ ไม่ต้องไปไหน ตกลง ป้องจะอยู่ดูแลอาม่าหรือจะทิ้งอาม่า
ใช้คำแรงเกินไปหรือเปล่า
บางทีก็ต้องพูดแรงเผื่อคิดไม่ได้
เดี๋ยว สองคนนี้มีอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกค่ะอาม่าเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ ส่วนป้องอยู่ดูแลอาม่าไปนะ อาม่าสวัสดีค่ะ
มาหาป้องเหรอ รอก่อนนะ ป้องอะรับงานลูกค้าไว้ยาวเลย ทำงานเหมือนคนมีหนี้สัก100 ล้าน
งานเยอะเหรอคะ
งานอะเยอะ ช่างในอู่เราก็เยอะ เรื่องของเรื่องตาป้องอะ รับอาสาดูงานลูกค้าทุกคนเลย
ป้องคง ไม่อยากมีเวลาคิดถึงเรื่องอื่นมั้งคะ สวัสดีค่ะอาม่า สวัสดีค่ะพ่อ จิวซื้อส่งมาฝากค่ะอาม่า
ขอบใจนะ จะไปไหนก็ไป แต่ถ้าอยากโดนด่าต่อหน้าเด็กก็อยู่ เป็นไรนะ
ฉันขอโทษแทนพ่อด้วยนะ ที่เขาพูดแบบนั้น
เฮ้ยไม่ต้องขอโทษ ฉันไม่ถือคำพูดพ่อแกหรอก
ขอบใจนะ
แกเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ถ้าไม่อยากยิ้มอ่ะ ก็ไม่ต้องฝืน ฉันดูออก
ตอนนี้ที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังยุ่งอ่ะอยากได้คนช่วย
งั้นเดี๋ยววันเสาร์ฉันไปช่วยนะ ขอโทษที่ทำให้เธอลำบากคนเดียว
เหนื่อยตัว มันไม่เท่าเหนื่อยใจ
ทำไมอ่ะมีปัญหาที่ร้านเหรอ
ฉันไม่ได้มาถึงที่ร้าน แต่ฉันเหนื่อย ที่ต้องห่วงแก
นี่ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า เธอทำอะไรเนี่ย เราสองคนเลิกกันมานานแล้วนะจิว เราไม่ควรทำอะไรแบบ
ใช่ ฉันยังรู้สึกดีกับแกอยู่ป้อง และฉันไม่อยาก เห็นแกคิดถึงผู้หญิงคนไหนอีก โดยเฉพาะผู้หญิงที่แกไม่มีทางคบกับเขาได้
จิว
กลับมาคบกับฉันได้ไหมป้อง แกไม่ต้อง ตอบฉันวันนี้ก็ได้ แต่ถ้าแกยังมีใจเหลือให้ฉันอยู่บ้าง ฉันรอได้ สวัสดีค่ะอาม่า
สวัสดีจ้ะแล้วหิ้วอะไรมาซะเยอะแยะเลย
อาหารมื้อเย็นค่ะ จิวทำเบอร์เกอร์มาฝากทุกคนเลยนะคะ ร้อนๆจากเตาที่ร้านเลยค่ะ ส่วนของอาม่านะคะ จิวทำสปาเกตตี้ปลาสลิดมาค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ส่วนของป้อง สปาเกตตี้ขี้เมาไก่โปะไข่ดาวไม่สุก
ขอบใจนะ
เดี๋ยวจิวไปจัดอาหารให้นะคะทุกคน
ฉันกลับไปคบกับแกแบบนั้นไม่ได้จริงๆ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นกับแกแล้ว
ฉันเข้าใจ เราเคยเลิกกันมาก่อน ถ้าอยู่ดีๆจะให้กลับไปคบกัน มันก็ต้องใช้เวลาใช่ปะล่ะ
ถ้ามันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว นานแค่ไหนมันก็ไม่รู้สึกหรอกจิว
แต่เราเคยเป็นแฟนกันมาก่อน
แต่เราเลิกกันแล้วนะ
ปิดประตูใส่ฉันทุกทางเลยเนาะ
เพราะฉันไม่อยากให้ความหวังแกไง แกเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับฉันมาก ฉันไม่อยากเสียแกไป
งั้นแกลองบอกฉันหน่อยป้อง ที่แกกลับมาคบกับฉันไม่ได้อะ เพราะอะไร
อย่าถามเลย
เพราะผู้หญิงที่มีสามีแล้วคนนั้นใช่ไหม มีศักดิ์ศรีบ้างหรือเปล่าป้อง ผู้หญิงเขามีผัวแล้วจะไปยุ่งทำไมวะ
และถ้าคนที่เขาเลือกไม่ได้ดีอย่างที่คิด เขาไม่มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่เหรอจิว ถ้าผู้ชายมีสิทธิ์มีคนใหม่ได้ผู้หญิงมันก็มีได้เหมือนกัน
ตกลงจะเอาผู้หญิงคนนี้ให้ได้ใช่ไหม
ฉันรักพี่ริสา รักมากจริงๆ ฉันอยากดูแลเขา
แล้วผัวเขาล่ะ จะยอมให้แกดูแลเขาเหรอ ดูตัวเองสิป้อง แล้วดูผัวเขา มันเทียบกันได้ไหม